โอ้โห ใครรอแบบนี้อยู่นะคะ ใครตามหาแบบนี้อยู่ นี่หลังสวยๆ สีเลอะๆ หน้าตาดูมีเสน่ห์กันทุกคนเลย ใครรอไซส์เล็กอยู่นะคะ เฟดพรีเมียม ราคาไม่แรง น้องน่ารักมาก อืม อุ้ยตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ อุ้ยหน้าตาดีว่ะ ดูมีปาก หน้าตาดีจังเลยค่ะลูก อันนี้อันนี้ก็แหลมแหลมหน่อย โอ้มีคนละไซส์ อืมน่ารักเลยนะอันเนี้ย น่ารัก ส่วนอันนี้ก็น่ารัก นี่ เฮ้ยจิ๋วจิ๋วน่ารักจังเลยลูก ไอตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยเออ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 นั่นแหละ อืมระวังกล้องลูก น่ารักจังเลย เนี่ยเอาตัวนี้มาดูซิอุ้ยอุตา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 ไอตัวนี้ก็ดำเยอะ แต่ว่าโดดเด่นเป็นสง่าก็คงจะเป็นตัวนี้ ดูสิ เหนียงก็เยอะเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ อีจิ๋วน้อย เออ ดูตัวนี้ดิ เอาอันนี้ไหม น่ารักจังเลย นี่เด็กมากเลยนะเนี่ย อ้อๆเลย สาวแรกรุ่นทั้งหลาย อันนี้ดูแตกเนื้อสาวขึ้นมาหน่อยเนาะ แบบว่าอ้วนกลมทรงได้โอ้ยแต่แล้วแต่แล้วดูหน้า แดงมากลูก อุ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยอ่ะ นั่นแน่ นั่นแน่ แดงจัง อืม วุ้นก็ดี น่ารัก
I take a shot, it's not you.
โอ้ สีดำสีดำ
I don't want to live without you. This the feeling that is not new.
ว้าว ไม่มิดหรอกเพราะว่าอันนี้เป็นแบบ green black น่ารักอ่ะ อุ้ยอยากได้แบบเนี้ย เอาอันนี้ดีไหม สีดำอย่างเงี้ยน่ารักอุ้ยน้องเกือบทิ่มเอ้ยดาร์กมอก็มา อืม เป็นอะไรอะลูก หน้าตาตลกนะเราอะ ไอตัวสองตัวนี้เลอะเทอะดีอะ ดูดิ เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลือกไม่ถูกเอาไงดีคะเอาไงดีคะเลือกไม่ถูกเลยเอาไงดีสงสารแต่แม่ปลาบู แม่ปลาบูตาบอดด้วยไหน นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ตาน่าสงสาร ไปไหมไป มีใครอยากดูแลอยาก take care หนูมารับหนูไปดูแลหน่อยนะคะ อืมสีสวยมากแต่ว่าหนูอ่ะ มีตาข้างเดียวอ่ะ โหน่าเอ็นดูเกิดเป็นปลายังพิการเลยอ่ะลูก แต่สวยมากสวยแรงสวยรุนแรงโอ้โหมีหยวน tiger อ้วนๆมาสักหนึ่งตัวก็ดีนะเนี่ยไหนมาดูซิ อ่ะอ้วงอ่ะ อ้วงจริงๆเลย อ้วงขาอ้วงมากๆอ้วงมากๆอู้ดูหนา ดูหนามากใหญ่โตมาก อยากได้หยวนราคาไม่แรงหยวนแบบน้องหยวนหยวน ก็ต้องอย่างนี้เนาะประมาณนี้เนาะ เพราะถ้าใหญ่ โต กว่านี้ก็จะขึ้นไปนู่นห้าพันหกพันอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าราคาไม่แรงเลย แบงค์พันไว้กี่ใบ แต่แบบว่าแบงค์แบงค์พันใบใบใบนิดๆอะแบบใบเดียวอะไรเงี้ยหยวนก็จะหายากหน่อยไซส์มันก็จะ เล็กกว่านี้เยอะเฮ้ย ตัวนี้ดีอะ เออ ดูดิ เฮ้ย เออ ดูแก้มดิ โอ้ย โอ้ยโอ้ย หนูทำไมแก้มใหญ่อย่างเงี้ยลูกเดี๋ยวไปดูหนูว่ายน้ำในหนูต้องน่ารักมากๆแน่นอน side view หนูเนี่ย top view หนูก็ได้เอ้ยนี่ใครคะ นี่ใครคะอันนี้ใครคะหล่อนะเรา อันแน่หล่อนะเรา เอาอ้วนมานี่จิอ้วนอ่ะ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 ตักก็ตุ้ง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 แช่ตุ้งแช่โอ้โหตามิดไหม ไม่มิด ไม่มิดตาหนูไม่มิด อืมหืมหืม เออมีความทองที่ท้องด้วย
คือนัดกันนวลเหรอ
ใช่
เอาแล้ว
ว้าย มีหัวส้มแบบว้ายไซส์นี้น่ารักอ่ะดูจิ ว้าย น่ารัก หยวนจริงๆแล้วล่ะอันเนี้ยหยวนมากๆหยวนเบาๆ อุ้ยไซส์เล็กกว่ากันเยอะเลยอะดูดิมันต้องคนละราคาแน่ๆ เฮ้ย ทำไมปลาราคาต่างกันเออก็ดูสิคะ มันสมควรจะต่างนะคะโอ้ my god อูมามิอูมามิ มาดูตรงนี้สิ มาดูตรงนี้สิ เฮ้ย หน้าตาแปลกๆนะคะ ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะคะ เราว่าคุณสวยดี คุณอยากไปอยู่บ้านเราไหมหืมมากันเนอะน่ารักอ่ะ โอ้วันนี้พี่ๆริวกินของเรา ตูดใหญ่ทุกคนดูสิคะสะโพกผาย โอ้ดูดู top view สะโพกผาย นี่ค่ะ balance ด้านบนด้านเฮ้ยสวยมากตัวนี้สวยอะ่ะ ไปเลี้ยงตู้ริวกินกันไหมริวกินมันน่ารักนะ ดูไปดูมาแล้วเนี่ย ดูดิน่ารักจะตาย ขออนุญาตนะคะ คุยกันระหว่าง เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ กับโทนี่ Quality Goldfish แฟนคลับของเรานี่อะไรก็ได้ปลาโทนี่สวยมากไอ้ยะสีสวยจริงๆตัวนี้ โอ้ยวันนี้ใครเปิดตู้ริวกินหรือเปิดบ่อริวกินตามหาสีแปลกๆเนี่ย ควรค่ามากเลยสามตัวแรกเนี้ย อันนี้ก็จะแบบเลอะๆหน่อยสไตล์ โอ้ย สไตล์แบบว่าเบาๆไม่เห็นไหมละมุนละมุนนิดนึง เออ เหมาะเหมาะเหมาะเลยเหมาะเลย ดูดีดูดี ขาวแดงนี่ก็สวยนะเนี่ย ไปเลย ดูดูดูมาให้ดูหน่อยสิลูกอย่ามุดหน้ามุดตาอู้สวยเลยอ่ะ ดูดิ Short body round กลมอุ้ย สวยเออทำไมอันนี้มุดมุด มุดหนีกันนะลูกอุ้ยตัวเล็กก็น่ารักนะเนี่ย นี่ใหญ่กว่า grooming size มาหน่อยนึง แต่ถือว่าแบบถือว่าขุนมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็เล็กกว่ามาตะกี้มาก คนละเรื่องเลยอะอะ โอ้ย สวยจริงๆ คุณเธอ คุณลายคุณเธอ balance เวอร์ เออ สวยอะดูลายดิ น่ารักจัง อืม น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยจักรจือจึงจึงน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย